ว้าว วันนี้เราก็อยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้ว แล้วเราก็มีถุงนี่ แล้วเราก็ดีรถเราด้วย เราจะมาดูรถกันว่ามีรถอะไรบ้างทัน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 โอ้ว้าว เขาคือรถขยะเฮ้ยวิ่งได้ด้วยดูสิ เพื่อนๆดูสิ ว้าวเรามาดูกันเลยครับ ปูนปูน ปูน ปูนอ่า จบไปแล้วหนึ่งคนปืนปืน ฮึมว้าว โอ้ มีถังขยะติดมาด้วยนะครับ เป็นรถรีไซเคิลเหมือนกัน ว้าว เทนเทนอ่า อันนี้เป็นรถเข็นธรรมดาเลยครับ ไม่มีร้านนะครับปูน อ่า ขึ้นได้ ขึ้นเทได้นะครับ นี่ ปืนจึงกึง โอ้ อันนี้ก็เป็นรถเฮียบนะครับ สีเหลืองเลย ว้าว อ่า อันนี้มันจะวิ่งได้แน่ อ่าเดี๋ยวเราเข็น อ่ะลานพังไปแล้วครับ ลานพังไปแล้วครับ วิ่งไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเราดูกันต่อไป ปรึม อ่าก็เป็นรถขยะอีกนะครับ โอ้ทำไมจะมีแต่รถขยะจังเลย <coughs> อ่าคันนี้วิ่งได้ครับ ปูน ปูน เปิดถังได้ไหม เปิดได้ด้วยปีปี ปูนปูน อ่า อันนี้ก็จะเป็น Makro รถยก ก็จะเป็นรถยก ปืน นี่ วิ่งถอยหลังแน่เลย กลับทางแน่เลยครับ อ่า มันก็ไม่วิ่งอยู่ดีครับ มันติด โอเค จบไปก่อนแล้วครับ